วันนี้เป็นวันลอยกระทงค่ะ พาเด็กๆลอยกระทงนะคะ ก็จะเป็นกระทงขนมปังนะคะ ที่น้องตังทำเองแล้วก็กระทง ต้นกล้วยของพี่ต้นนะคะ ซึ่งบ้านเราก็จะเป็นลอยที่เขื่อนเรียงหินนะคะ ซึ่งต้องลงไปที่แม่น้ำยมค่ะ ข้างล่างนี่ค่ะ ชันมากคนเยอะค่ะ เห็นไหมคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างกันนะคะ บันไดสูงค่ะ ผู้ที่สูงอายุก็จะลำบากนิดนึง เขาก็จะติดไฟ รอบข้างนะคะ เพื่อให้ มีความสว่างค่ะ แล้วด้านล่างเขาก็จะทำเป็นแพเล็กๆนะคะ ต้องผัดกันไปลอยค่ะ อันนี้นี่ค่ะกระทงพี่ต้น นี่นะคะ แพก็จะอันเล็กๆนะคะ เราต้อง ทยอยกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะแม่ขอจุดธูปเทียนให้กับน้องๆก่อนนะคะนี่ค่ะ กระทงขนมปังอันนี้แม่ทำนะคะ อันนี้ของน้องตังทำเองค่ะ นี่ค่ะ ธูป อันนี้ของพี่ต้นนะคะธูปแล้วก็เทียนค่ะ นี่ค่ะ ตอนแรกว่าจะจุดในนี้แต่ว่าจุด เทียนก่อนแล้วก็จุดธูปจุดลำบากค่ะ ก็เลย ไม่ติดสักทีนานติด ก็เลยต้องถอดมาจุดแล้วก็ตักเข้าไปใหม่ค่ะ ตอนนี้จุดเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะอธิษฐานกันนะคะ อธิษฐานขอพรค่ะ ขอขมาพระแม่คงคานะคะ ขอให้ชีวิตครอบครัวเราอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ สาธุค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปลอยแล้วนะคะ ดูว่ามีคนเยอะไหมนี่นะคะ ได้คิวแล้วเราก็จะเดินนี่ น้องก็จะกลัวนะคะ น้องเป็นคนกลัวธูปเทียนที่จุดค่ะ กลัวว่ามันจะร่วงใส่ตัวเองนะคะ
ไม่เป็นไรลูกเดินไปเลยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอคิวก่อนรอคิวก่อนนะครับ
เราก็จะได้ที่ลอยแล้วค่ะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศกระทงในแม่น้ำขนมปังนะคะ ที่อันนี้เป็นแม่น้ำยมนะคะ ที่เราลอยกันอยู่นี่ค่ะ และน้ำก็ เอ่อคือ ระหว่างน้ำกับที่แพก็จะสูงน้องไม่ถึงนะคะ น้องแม่ก็ต้องลอยให้นี่เลยค่ะ ลอยไปแล้วกระทงของเรา นี่ของพี่ต้นนะคะ นี่เลยค่ะ ของพี่ต้นจะหนักค่ะ เพราะสามชั้นพอลอยปุ๊บ
ไม่ได้อยู่แล้ว
เอ๊จมเอียงเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ก็จะลอยไปแล้ว แล้วดูนะคะ ความอันนี้นี่เห็นไหมคะ ว่ามีคนลอยเยอะแล้วสวยงามมากเลยค่ะ บรรยากาศงานลอยกระทงจริงๆค่ะ พอหลังจากลอยกระทงเสร็จแล้วเราก็มาเดินชมงานข้างบนค่ะ เขามีงานให้ มีของขายให้ เราได้ลิ้มรสชิมนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าเด็กๆจะกินอะไรกันบ้างค่ะ
อยากแก้มหน่อย
กินไม่หมดหรอกอ๋อสองอัน โอเคได้ มีไม้เสียบเลยไหมคะ อ้าวไป พ่ออยู่ข้างหน้า
ทองประธานสภาเทศบาลตำบลหาดเสี้ยวจะให้เกียรติมอบรางวัลให้กับนักแสดงชุมชนบ้านหาดสูงนะคะ สวยทุกคนเลย
ด้วย ที่ หลายๆส่วนนะครับมี รางวัลพิเศษให้กับน้องๆด้วยนะครับรวมไปถึง ของเพิ่มเติมในส่วนนี้นะครับถึงเจ็ดรางวัลด้วยกันแล้วก็ในส่วนของกระทงด้วยนะครับ อยู่ที่ รางวัลกระทงนะครับ แล้วก็ในส่วนของรางวัล ร้าน โรงแรม ร้าน อาเรียนนะครับ สอง ห้าบาทนะครับ